ชีเน่นอนข้างนี้ ชีเน่นอนเจ๊กจี้ <laughs> ชีเน่คะร้อนเหรอ แม่หมูทำไมไม่เปิดแอร์เน่ร้อน แต่หนูนอนจ่อพัดลมเลยนะลูกเดี๋ยวขนปิวเชียว แต่เน่ร้อนนะแม่หมู ร้อนเหรอคะ ร้อนไงร้อนเข้าใจป่ะแม่หมู
Oh my god.
แต่พัดลมหนูตั้งกี่ตัวเนี่ยเห็นไหม แล้วหนูร้อนนะแม่หมู พ่อปลุกลูกหน่อยสิ ไม่เอาไม่นอนท่านี้มันผู้หญิงยิงเรือนอนอะไรน่าเกลียด อ้ายพ่อทำอะไรหนู จับนมหนูเหรอ พ่อจับนมหนูแม่หมู ป้าจับนมชีเน่เหรอชีเน่เขาฟ้องนะ เนี่ยพ่อเขาลวนลามหนูไม่เลย เปล่าเขารักหนูเขาเอ็นดูหนูลูก อย่าลืมติดตามชีเน่นะคะชีเน่กระต่ายน้อยชีเน่และชักโก้นะคะชักโก้ชักโก้ <laughs> ชักโก้ค่ะ ติดตามได้นะคะชีเน่กระต่ายน้อยค่ะ